ทุกคนจ้ะฉันไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้คุณแบงค์มาแล้วจ้ะ
อุ้ยเธอบอกเลยเหรอ
อ๋อแล้วก็ทุกคนเชียร์ให้ซื้อ
ฉันอุตส่าห์จะฉันอุตส่าห์จะโพสต์คลิป
อ๋อเหรอ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวโพสต์คลิปย้อนหลังได้ปะ
ไหนเห็นไหมเหรอ
เราซื้อ iPhone สิบสี่ Pro หนึ่งเทราไบต์ให้คุณ
โอ้ยเห็นนมด้วย
คุณแบงกี้ด้วยนะ
เสียง พูดสีด้วย
อ๋อเราซื้อ iPhone สิบสี่ Pro สี Purple
ชอบเลย
หนึ่งเทราไบต์ให้คุณ isbanky แล้วเพราะว่าเมมเต็มแล้วเกินรำคาญเมมเต็ม ซื้อให้ใหม่ต้องถ่ายรูปเยอะๆนะแต่ว่าของฉันตอนนี้ก็เต็มแล้ว ไม่
เอ้า
ไม่ไม่ใช้ใช้ของเธอ
ได้ฉันให้ยืมอยู่แล้วเธอก็อยู่กับฉันอยู่แล้ว
นี่ไม่ได้ขิงนะครับเราเปย์จริงอะครับเพราะว่าก็พี่ชายของเรามัน
หน้าเล็กเลยอ่ะเนี่ย
เครื่องเต็ม <laughs> เครื่องเต็มมานานแล้วด้วย เราเขาลบคลิปม่องเบี้ยวเราอะเราไม่ยอมปะเราไม่ให้เขาลบต่อแล้วอะ
ฉันพูดเล่นฉันไม่ได้ลบจ้ะ
ลบอะไรไป
ฉันลบคลิปฉันเอง
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
จริงๆคลิปถ่ายแบบอย่างเงี้ยลบออก
ก็เลยซื้อให้เลยหนึ่งเทราไบต์ รอดูรูปมอสในโทรศัพท์แบงกี้ที่ซื้อให้นะอืม
ได้เลยครับเดี๋ยวโพสต์พรุ่งนี้ละกัน
เราเราทนใช้เครื่องเต็มๆได้แต่เรา
รอดูรอดูรูปมอสในโทรศัพท์แบงกี้ที่มอสซื้อให้นะเออ
พันกว่ากว่าปะ
โทรศัพท์แบงค์เท่ากับรูปมอสเต็มเครื่องเรื่องจริงสุด
มอสแบงค์หยุดพูดแล้วพี่น้องดิ เปไปครึ่งแสนปากบอกพี่น้อง
ๆ บะหมี่เป็ดอาจจะจีบคุณใหญ่ไม่ติด
ไม
แล้วโทรศัพท์
่
iPhone สิบสี่ติดจีบยายแบงค์ติดไหม
ไม่ก็นี่ไงให้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าไง
ไม่ได้จากคนละส่วนกัน
เอาแล้วคืนมาก่อน
ไม่คืน
โถ ก็แกได้ใช้ของดีๆแล้วก็ดีใจ เราใช้โนเกียต่อได้ แกไม่ต้องคิดมากนะ
เนี่ย
แค่พี่น้องพูดมาได้ไงคำนี้
เนี้ย เรามาถ่ายแค่วันเดียวแล้วก็ไอ้นี่แน่เลย
เท่าไหร่
เธอเอ็มบีถามมาว่ามอสแบงค์หมวกขาวดำอาดิดาสที่ให้ไปใครใส่สีอะไร
โหตีกันแทบตาย
ฉันสีดำ
ไม่ ไม่
ฉันสีดำจ้ะ
ไม่ ได้
ไม่จริง อันนี้ เธอแอบละ
เอา มีอะไรบ้างที่เธออยากได้ฉันให้ไม่ได้
เยอะ
ฮะ
ไม่ได้เถียงอะไร
เออ ก็พูดมาดิว่ามีอะไรแล้วที่อยากได้ฉันให้ไม่ได้ ก็จบอยากได้อะไรก็เอาให้ให้แล้ว
อย่ามาทำหวานนะ
เอ้า
ไม่ได้ตกหลุมหรอกนะ
จริงไหมทุกคน พี่แบงค์อยากได้อะไรหมอนให้ไม่ได้ตรงไหน
อุ๊ยแรงมากมีคนลงบอกว่าร้านบะหมี่เป็ดปิดหมดแล้วขอเป็นหมูย่างปลาร้าโห
อุ้ยอยากกินมากเลยอ่ะ
ไปกินกันไหมไปกินหมูย่างปลาร้ากันไหม
อืมพักจ้ะตาเจจะตายแล้วนะ <laughs>
อ๋อ อุ้ยงั้นเราไปส่งตาเจกัน
แล้วตาเจอะกินกาแฟไปเยอะมาก
เธอฉันขอชาร์จแบตหน่อยดิเธอเธอ
แต่ก็ยังง่วงอยู่ เป็นคนติดกาแฟแต่ชอบง่วง
เอองงอ่ะ คนกินกาแฟตาปิด คนกินคนกินแบบว่ากินน้ำเปล่าอ่ะ คนกินยาคูก็คือตาตื่นไม่ไหว
ซึมแล้วซึม
เธอฉันอยากกินหมูหมูย่างปลาร้า ฉันรู้ว่ามันอยู่ขายที่ไหน และมันมีอยู่ตลอด
เจรู้แล้วมันอยู่สีแบบครอบครัวแต่มันไกลมากวันนี้มันดึกแล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นมาแต่เช้า
แล้วเธอจะไม่ไปกินเหรอไม่พาฉันไปไหนหรอ
แกเพิ่งกินข้าวไป
แล้วเธอจะไม่ไปกินด้วยกันหรอ
ก็ขอให้แกหุ่นดี
เธอพูดแรงเกิน
ก็เนงก็หุ่นดีอยู่แล้วจะกินเหรออ่ะพูดอีกทีจะพูด
ฉันฉัน จะไม่รักเธอแล้วนะ
พูดอีกทีจะกินไหม ให้พูดอีกทีดีจะกินไหม
เธอเธอทำให้ฉันกดดัน
จะกินไหม
เธอตอนนี้เธอกดดันฉันละ
เอาพูดมาสิว่าอยากกินอ่ะ
มันเป็นเรื่องของเธอแล้วว่าเธอจะให้ฉันไหม
ถ้าถามฉันจะไม่ให้อยู่แล้ว ฉันจะปล่อยให้แกเพจได้ยังไง
เออฉันอยากกินนะ
ถ้าไม่มีฉันแกจะอยู่ยังไง อะไรรู้ปะ
ฉันหมายถึงไหนรู้ปะฉันหมายถึงว่าไอ้นี่
ตรงไหน
ที่ซูมชอบไปอะ
ข้าวสารเหรอ
เออมีมีมีหมู หมูปลาร้า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอามันคือของทอด
อร่อยมาก ไม่ได้ทอดมันเป็นย่างครับ
เอาย่างก็อ้วนจ้ะ ถ้าถามแก
ไม่ใหญ่เลย
ไม่เอฟแล้ว ปล่อยตัวแล้วเหรอ มีแฟนแล้ว
<laughs>
ปล่อยตัวแล้ว
ไม่คุยแล้วแหละ พวก <laughs> เฮ้ยไปดีกว่า
ไปไหน
ไม่รู้
จะไปไหน
อ๋อ
จริงทิวลิปสีแดงสีชมพูสีขาวพี่แบงค์ชอบสีไหนคะจริงๆพี่แบงค์ไม่ได้ชอบทิวลิป มอส
ฉันชอบพิมพ์ลีสีแดง แต่ว่าฉันชอบสีชมพู
เหรอ ชอบกุหลาบใช่เหรอ
กุหลาบก็ชอบไงแต่เอาจริงๆฉันชอบดอกไม้หมดเลย
แต่จริง
เธอซื้อให้ฉันก็ชอบหมดแหละ
ๆเออ เออ
เขินแล้ว
เขิน เรารู้ป่าวว่าที่ไปที่ ที่ไม่ ตอนที่คนนี้เขาถามว่าเธอเธอถามฉันว่าฉันชอบดอกไม้อะไรใช่ไหม
อืม
ฉันยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าชอบอะไรแต่แต่
ฉันฉันชอบดอกดอกไม้ที่มันเป็นสีเทา เป็นเลขตัวพันหนึ่ง
อันมันเงิน
ไม่ฉันชอบดอกไม้ไง
อ๋อเหรอ
เธอเอามาดิ
นี่ได้แต่ดอกเขียวตลอดเลย
<laughs>
ดอกเขียว
ไม่เรารู้
แล้วรู้ปะเดี๋ยวขอเล่านี้ก่อน
ไอ้ยอยากเล่าก่อนเอาเอาเล่าก็เล่าอ่ะ
ขอเล่านี้ก่อน คือวันวันแถลงข่าวใช่ปะมีมีมีแฟนแฟนแฟนคลับให้อยากแกล้งสีบ้า เราลืมแล้วเนี่ย อ๋อ
แฟนคลับให้
แฟนคลับอะให้ รู้ป่ะเอาเอาแบงค์ยี่สิบอะมาพับเป็นไอ้นี่ เป็นมังกร ตัวใหญ่มาก
ที่ตอนแรกมันเห็นตรงนี้ปะ
ใช่ เสร็จปุ๊บก็เลยเอาไว้ที่ออฟฟิศเพราะว่ามันสวยไม่กล้าแกะออกมาใช้เพราะมันสวยมากก็เลยเอาไว้เลยสรุปเอาไปไหว้พระ
ใช่ <laughs> ตอนนี้
เอาไปไหว้พระแล้วก็มูเตลูเพราะว่าเป็นมังกรไง
ตอนนี้ ตอนนี้ไหว้พระแล้ว
จะได้แบบเขาเรียกว่าบุญบารมีจะได้ส่งถึงมังกรกินใหญ่
เออ
แต่ว่าไม่รู้จะมีใครเป็นครั้งหน้าเป็นแบงค์พัน
พันไหน พันแค่พันขาว
<laughs>
แบงค์ห้าร้อย
จะเป็นแบงค์พันแบบเป็นมังกรตัวใหญ่
มาแต่พอแบงค์พันปุ๊บ อันนี้มังกรนี้ไม่สวยเลยผมว่าต้องแกะ <laughs> พอเป็นแบงค์พันปุ๊บพี่ผมว่าต้องแกะ
ๆจริงออกแนวแกะละ
<laughs> ที่เธอถามว่าฉันชอบดอกไม้อะไรใช่ไหมตั้งแต่ตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่แกบอกว่าฉันชอบสีอะไรฉันไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าฉันชอบสีอะไร ฉันก็เลยไปเลื่อนดูรูป
ฉันรู้ว่าเธอชอบอะไร เธออะชอบ
ดอกไม้อ่ะ
เออฉัน
เดี๋ยวก่อน
<laughs>
เหี้ยนะ
อย่า เล่นแรงนะอันนี้
แบงค์อ่ะพูดอะไรดูคนหน่อยสิ
ฟ้อง โอ้ยเหนื่อย
ไม่ก็เลยก็เลยเล่าต่อ
<laughs> ก็เลยอะไรเอ่ย
ก็ก็เลยไปดูไปดูไอจีใช่ไหมแล้วฉันเอ้าลงแต่อะไรที่มันมีสีฟ้าๆอะไรเงี้ย
ก็อะไรเอ่ย เออ
แล้วฉันก็เลย ฉันก็เลยอยากรู้ว่าฉันชอบดอกไม้อะไร
อุ้ยในใน top สิบไทยขึ้นอันดับห้า
อยู่แล้ว เออฟังก่อนแล้วฉันฉันก็เลยไปดูใน
ครับผม
Pinterest ว่าฉัน search หาดอกไม้อะไรเยอะที่สุด เอ้ามันมีดอกดอกทิวลิปอะ อ๋อก็รู้เออจริงว่ะตัวเองชอบดอกทิวลิปแล้วรูปในที่บันทึกในเครื่องอะคือมีแต่ดอกทิวลิปทั้งนั้นเลย ก็เลยเออก็ชอบดอกทิวลิปอะแล้วไม่ชอบดอกกุหลาบด้วยเพราะมันเหม็น มันมีหนามด้วย
ฉัน ฉันชอบดอกหมดเลย
ทำไมถึงชอบดอกทิวลิปอะ ไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะว่ามันดูไม่มีไม่ต้องมีอะไรเยอะแล้วก็ มันวางอยู่ก็สวยเลยอะ มันไม่ต้องไปตกแต่งอะไรไม่ต้องมีแจกันสวยๆไม่ต้องมีอะไรเลย
จริง รู้ปะ ทิวลิปที่เธอให้ยังอยู่ดิ
ซื้อเย็นเหรอ
ใส่อยู่ตู้เย็นเธอรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่กลัวแน่เลย
ก็เปิดไปก็เห็นวางอยู่
เออว่ะ โอ้ยอย่าตีดิ
รู้สึกว่าดอกดอกทิวลิปอะเป็นดอกที่แบบ
อย่ามาตีนะ
ให้ใครก็ได้ให้งานไหนก็ได้ พอทิวลิปมีหลายสีมาก
อ่าเข้าใจ
นั่นแหละ